จากเดิมที่เรารับโครงการโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านนะครับเราคิดว่าหลังจากระดมทุนแล้วเนี่ยเราสามารถจะรับโครงการขนาดใหญ่กว่าได้มากขึ้นนะครับอย่างที่สองเราก็จะนำเงินที่ระดมทุนได้เนี่ยไปใช้ในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ Merging and Acquisition
ในยุคปัจจุบันที่โลกกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ทั่วทั้งโลกต่างให้ความสำคัญ และเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ดิจิทัลในอนาคต Digital Transformation จึงถือเป็นทางรอดของผู้ประกอบการ ในการพาธุรกิจเปลี่ยนผ่านจากยุคเดิมไปสู่วิถีชีวิตยุคใหม่
บริษัท ไอ ทู Enterprise จำกัดมหาชนนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เป็นบริษัท System Integrator นะครับ ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เราให้บริการตั้งแต่ให้คำปรึกษานะครับ ช่วยในการจัดซื้อจัดหานะครับ การ implement การ customize การฝึกอบรม การให้บริการหลังการขายนะครับ เทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ ให้กับหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจครับทาง ไอ ทู เนี่ยนะครับประกอบธุรกิจเนี่ยโดยเริ่มต้นนะครับจากการทำ Network ไอ ที Infrastructure นะครับเรา provide เอ ดี เอส แอล เอฟ ที ที เอ็กซ์ นะครับ เอส ดี เอช ดี ดับเบิลยู ดี เอ็ม Cyber Security นะครับและเราขยายธุรกิจนะครับมาทางด้าน Digital Transformation นะครับเราให้บริการเรื่อง Content Management นะครับ Performance Management ตัว Big Data ให้กับกลุ่มลูกค้าของเรานะครับเรายังมีการเติบโตโดยการขยายพอร์ตของเราเนี่ยไปยังธุรกิจของพลังงานนะครับมีการทำธุรกิจประหยัดพลังงานให้กับหน่วยงานภาครัฐนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตัว Smart Grid ของระบบไฟฟ้านะครับและอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมครับคือ ไอ ทู เนี่ยต้องเรียกว่าทำเป็น Focus Account นะครับเราจะมีทีม Business Analyst นะครับ Solution Analyst ที่จะเข้าไปทำความเข้าใจการทำงานของลูกค้านะครับเข้าใจ Workflow ต่างๆ เพื่อที่จะสามารถจะเข้าใจว่าการทำงานก็เป็นอย่างไร Pain Point ก็เป็นอย่างไร มีการทำงานอย่างไรที่สามารถปรับปรุงได้นะครับแล้วเราก็จะนำเสนอเรื่องพวกนี้ให้กับลูกค้านะครับว่าสิ่งที่เรา solution ที่เราทำมาเนี่ยสามารถจะทำให้การทำงานของเขาดีขึ้นเพื่อ การบริการสาธารณะที่ดีขึ้นได้อย่างไร เรามีทีมที่ มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีนะครับเรามีความเข้าใจ เทคโนโลยีที่หลากหลายที่เป็นเทรนด์ของโลกในปัจจุบัน นะครับเรามีทีมงาน implement นะครับที่มีความรู้มีประสบการณ์ นะครับในเรื่องที่ ทันสมัย นะครับแล้วก็ลูกค้าให้ความเชื่อถือครับ ปัจจุบันลูกค้าหลักๆของ ไอ ทู เนี่ยจะมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับการไฟฟ้านครหลวง นะครับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นต้นครับ เนื่องจากว่า ลูกค้าภาครัฐเนี่ยนะครับจะมีหลายหน่วยงานนะครับทาง ไอ ทู เองเนี่ยก็กำลังขยายกลุ่มลูกค้านะครับให้มีความหลากหลายให้มีความกว้างมากขึ้น และขณะเดียวกันเนื่องจากว่าเราทำเป็น Focus Account เราจะทำความเข้าใจ แต่ละลูกค้า นะครับถึงการทำงานของเขาให้มากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีความเสี่ยงก็อาจจะเป็นความเสี่ยงเรื่องของ การใช้งบประมาณที่อาจจะ delay ล่าช้าไปเล็กน้อยครับ แต่แต่หน่วยงานภาครัฐก็จะมีความมั่นคงซึ่งเขาก็จะ จะจะ ไม่มีปัญหาเรื่องการชำระเงินครับ ปัจจุบันตอนนี้ ไอ ที Infrastructure นะครับเป็นสัดส่วนหลักนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่อันที่สองก็คือการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะครับหรือ ยู โซ นะครับประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็น Digital Transformation นะครับแล้วก็ตัว Energy ครับ เราระดมทุนในตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นครับ เมื่อ ไอ ทู นะครับได้ ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ในการนำเงินที่เราระดมทุนได้เนี่ยมาใช้ครับอย่างแรกก็คือว่า ใช้สำหรับ ดำเนินโครงการขนาดใหญ่นะครับ เพื่อจากเดิมที่เรารับโครงการโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านนะครับเราคิดว่าหลังจากระดมทุนแล้วเนี่ย เราสามารถจะรับโครงการขนาดใหญ่กว่าได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่สอง เราก็จะนำเงินที่ระดมทุนได้เนี่ยไปใช้ในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ Merging and Acquisition สำหรับธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องนะครับที่บริษัทมองแล้วสามารถจะต่อยอดในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้การเติบโต ได้อย่างต่อเนื่องนะครับอันที่สามก็คือเป็นเงินหมุนเวียนในบริษัทครับ คือบริษัท ไอ ทู เนี่ยครับทางผู้บริหารเนี่ยมีความตั้งใจจะให้บริษัท ไอ ทู เนี่ย มีความเติบโตอย่างมั่นคงนะครับและยั่งยืน นะครับเป็นหุ้นที่นักลงทุนสามารถจะลงทุนได้เป็นหุ้นไฮบริดนะครับจะทำให้มีการเติบโตของบริษัท ซึ่งจะทำให้มี Capital Gain ที่เติบโตมากขึ้น นะพร้อมกับนโยบาย การปันผลไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เชื่อว่าจะทำให้ นักลงทุนเนี่ย นะครับมีความสนใจที่จะลงทุนในบริษัท ไอ ทู ครับ